ชมนะครับ องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยองค์พระก็จะเป็นเนื้อนวะเงิน นะฮะที่บอกว่าเป็นนวะเงินเพราะว่าในองค์พระนะฮะจากการตรวจด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะฮะเราพบว่ามีทองคำผสมอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เป็นนวะเงินแน่นอนนะครับนะฮะเรามาดูกายภาพกันนะฮะว่าองค์พระท่านนะครับ นะฮะท่านจะเห็นนะครับว่า เขามีการเกิดออกซิไดซ์ของพื้นผิวโลหะ นะครับ นะครับซึ่งเหี่ยวไปหมดทั้งองค์แล้วอันนี้ถึงอายุจริงๆ นะฮะ24ผมไม่แน่ใจนะครับว่าพ.ศ. 24เท่าไหร่ นะฮะเดี๋ยวผมต้องค้นหาดูอีกทีนะครับอันนี้มาดูคร่าวๆกันก่อน นะครับพิมพ์ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นพิมพ์อะไรเพราะหลวงปู่สุขท่านมีมากมายหลายพิมพ์นะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ด้านหลังนะฮะก็จะมีจานของหลวงปู่ท่านนะแต่เรามาดูเรื่องกายภาพของเนื้อนะฮะว่าเนื้อองค์ท่านเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเขาเกิดออกไซด์ออกซิไดซ์ของพื้นผิวโลหะนะฮะจากกระแสโลหะเนี่ยนะฮะเขามีการแปรเปลี่ยนนะฮะจนลักษณะเกิดการเหี่ยวย่นขนาดนี้แล้วนะอันนี้แท้ 100% อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวล นะฮะแล้วก็จริงๆก็จะมีเท่าที่ทราบนะฮะก็จะมีพิมพ์ก้างปลานะฮะที่เห็นว่า เป็นพระพิมพ์ของหลวงปู่สุขที่ ค่อนข้างจะหายาก นะครับนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูพิมพ์ก้างปลา นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ หาชมได้ยากหน่อยนะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์ก้างปลานะครับ นะฮะเนี่ยนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ก้างปลา นะครับ นะฮะดูกายภาพองค์ท่านเห็นไหมฮะ นะครับนี่พิมพ์ก้างปลานะฮะเป็นพระพิมพ์ที่ หายากนะฮะ ในหลวงปู่สุขนะครับนะฮะ นี่นะครับกายภาพชัดเจนนะฮะมีความเหี่ยวนะฮะเกิดกระแสโลหะอย่างชัดเจนแล้วนะครับ นะฮะนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีจานเช่นกันมีจานทุกองค์นะฮะแต่เรามาดูเรื่องกระแสโลหะกันดีกว่านะครับพิมพ์ทรงองค์ประกอบอะไรมันไม่เกี่ยวนะฮะถ้ากระแสโลหะมันได้มันก็คือได้นะครับนะฮะนะครับดูนะฮะเนี่ยกระแสโลหะเก่าเหี่ยวขนาดนี้นะฮะนะครับ นะฮะไม่มีคำว่าเรียบตึงเลยนะครับลองชมและพิจารณาดูแล้วกันนะครับ